เอาสวัสดีทุกคนวันนี้นะเติมน้ำมันซันเทสสามหกแปดจี้เต็มถังตัวที่เติมเต็มถังวันนี้ก็คืออยู่สองแสนเก้าสิบสองพันแต่ว่าน้ำมันเก่าอยู่สามจี้ตัวนี้รำลัวมางก็เต็มถังก็น่าจะค่าน้ำมันแห้งกันอยู่ประมาณสี่แสนห้าอย่าประมาณนี้เต็มถังวันนี้เราไปกินในน้อยนะทุกคนเนาะไปกินข้าวปุ้นเดี๋ยวติดตามเอาต่อไปเลยนี่เขา เอาแวะนใส่น้ำมันเนาะแล้วก็ไปเกียวเครื่องเขาออกเดินทางวันน้นนะหยิบเล็กน,น้อยเนาะสนามบินวันนี้นะปุ่นห้อนแล้วก็ไปจับเนาะมือเนาะดูหน่อยน,นะเขาตาลงกันกระโดง มื่อนี้เราก็ออกบ้านเลยคนเนาะซองขัดดนรถเลยคนเนาะ VCA กับซอนเทสสามหกแปดจีเนาะเราจะไปกับแฟนเานราเนาะไปกินข้าวปุ้นเจ้าฮอนอยูสนาคาเมื่อวานี้นะอันนี้เราก็ขี่มาทางปักทางเมืองมืองน,น้ำทอกน้ำแทบเราจะกายทางนี้นคนเนาะเส้นทางกลทื่ว่าค่อนข้างดีเนาะคนเนาะเป็นทางยางดำเนาะคนเนาะจนไปฮอดบ้านวังคนเลยนี่ คนตัดภาพมาเราก็ฮอดเขตเมืองมื่นะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นตัวเมืองนะทุกคนเนาะตัวเมืองมื่นนะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้เมืองมื่นนี้พัฒนาไวเลยทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทางพ้อพรมทางซอยแต่ละบ่อนเป็นทางยางดำหมดแล้วเดี๋ยวนี้บูมีแล้วเด้อทางขิดินแดงคือสมัยตะกีนนะทางพ้อทางซอยเป็นทางยางลาดยางดำแล้วทุกคนเนาะอันนี้ก็เราจะ ขาเบิ่กนะทุกคนเนาะวิวระหว่างทางก็ไม่ค้าเซลค่ายก็หน้าเนี่ยนะทุกคนเนาะเมืองมือดิกระถือว่านี่กัเป็นความมืองกันตำบะตลาดที่กเจ้าวกำลังสร้างใหม่นะทุกคนเนาะอันนี้ก็นัมกลรถเขาขี่ถือว่าเขตสุ่มซนเขาจะค่อยขี่นะทุกคนเนาะเขาจะค่อยขี่ถ่ายคลิปอัดคลิปเบิ่งฮันเบิ่งนี้ไปนะทุกคนเนาะให้พี่ให้น้องได้มาเห็นด้วยกันนะทุกคนเนาะผู้ใดเห็นอยู่ใส่ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะทุกคนเด้ออันนี้ก็ตัดภาพหมาฮอด ทางกลชวดบบานหวังเลยทุกคนนทางก็เจอเหตุแล้วหมดแล้วทางก็เป็นแบบนี้เลยทุกคนที่พาขี่เลยเขาก็ใส่ควมไว้ันนี้ก็คือว่าเขาขับบ่นวยเนาะทุกคนเนาะหกเจ็ดสิบเนาะทุกคนเนาะบอตไดไวสุดก็แปดสิบท่อหันเขาจะบอขี่ไวไล่ทุกคนเนาะอันนี้ก็เบิ้งวิวนทางเนาะเด๋ยนนี้เขากําลังเริ่มเก็บเนาะทุกคนเนาะที่ขจาก็เริ่มเก็บเครือบขอบนําทางกันนะขอบน้ำทางระบายน้ำกันนะขจากํกำลังเทปูเทยังมันอาจจะมีกองที่หิ่งขี่ทรายเนาะ นำคนท่องคนทางกระตัดภาพมาแล้วทุกคนเนาะออกจากบ้านหวังก็มาฮอดเส้นทางตัวน,นี้แล้วตนนัวนี้คนทางเข้มของเส้นนี้มันก็คักแท้แล้วจุดไปฮอดปากหลายคุณแล้วแบบนี้เขาก็สามารถเพิ่มคมไวระดับ80หรือว่า8 0 5 0 0ได้สบายแล้วทุกคนเนาะแต่เขาก็ต้องควรระมัดระวังเนาะว่าคนทางมันก็อุบัติเหตุมันนะเกิดได้ตลอดนะทุกคนะเขาต้องพยายามบึง่งดีๆเซฟตีตัวเองนะทุกคนเนาะความปลอดภัยต้องมาก่อนเนาะการที่เขาออกทริปทุกครั้งนะทุกคนเขาต้อง กลับบ้านอยากปลอดภัยทุกคนเนาะไปดิ้นไปม่วนแล้วมันก็ต้องกลับบ้านไปอย่างปลอดภัยเนาะคลิปหน้าว่ากันไหมเอาฮากว้าไปไล่แล้วน้ก็มาเบิ้งวิวน้งทาวน้ำกัน,นทุกคนเนาะ มื่อนี้นะทุกคนเนาะอากาศก็ค่อนข้างเป็นใจเลยน,นะบอนแดดแหน่แล้วก็บอนมีฝนแบบปล่อยๆนะทุกคนเนาะอากาศฝนปล่อยๆแบบนี้แล้วเขาขี่รถเนาะเขานะจะได้บรรยากาศในฟิลลิ่งแบบโอ้ยโคตรฟินเลยทุกคนชีวิตเนะาะค่อยจะเป็นคนมักเวลาแบบนี้แหละเวลาที่ค่อยออกทิพเนะาะค่อยอยากให้ฝุณตกเข้ามานะทุกคนเนาะตกเข้ามาแนละ้วเขาจะสดชื่นและสบายใจนะทุกคนเะนา,าะตัดภาพมาเขาก็ลัฮอด จีฮอดสี่แยกแล้วนะทุกนเนาะทางหน้าก็เป็นสี่แยกขุนสวรรค์เนาะเลี้ยวขวานี่ไปเมืองแม่นะ้อยปลายกิโลแต่ทางค่อนข้างยากนะทุกนเนาะไปซื้อันไปปากลายไซยาบุรีเดียวไายเนาะจะไปธนาคามนะทุกคนเนาะเราจะแวะถ่ายรูปอยู่นี่นะทุกคนเนาะแวะถ่ายรูปเช็คอินอยู่นี่นะทุกคนเนาะเราจะไปกินข้าปูนเจ้าคิงข้าปูนน้ำพอนวันนี้พากันตั้งใจไหมพากันกินข้าปูนฮอนอยู่อันธนาคาม อยู่ออสี่แยกโพสวรรค์สามคนซองคันหานะน่าแล้สาเคนองคันห่า อันนี้นนถ้วยนึงบ่ถ้วยนึงพวกขี้เราจักมากิน,กนอ,อยู่ห้าเจ้าตลอดบ่ด้วยนี่ค้าคนบีบเลยเมื่อกี้นี่บีบแม่จะมาแบบนี้มันมีซีนวะอ๋อใส่ซีนให้แนเถอะนะเอนนเอใสาซีนจานหนึ่งซีนจานหนึ่งเลยเลยขายปรตูเลยเอบอบวกโยยู่อะไรขายดีเนาะมันอยู่ตลอดใช่ไหม ตู้มนขายเกี้ยงรอเป็นอมันหลอกวาผู้สาวซื้องงอะไรมามาเนี่ยชัตา,ารคามกินขับปุนห้อน๋อ,นอ้วมสนใจเลย อ๋ออยู่กลายบ้านพักนูกสวรรค์ไอ้ไอ้มา zoom ขนาดไนนะเอาเดีวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกย่อยแม่เอาจุดธนาคามชิคเนเจอร์อันนี้บ้านหัสวรรค์ตัวนี้ซีแยกตัวนี้ไปปัากลายไปเมืองแม่เข้าสารคามกลับเยียงจานตัวนี้มาขี่รถลิ้นมาเนี่ยเลสีเบิ่งทำแรก อืมอืมแซ่บดีหมดมันหาดกินยากต้องเอามากินแค่เรื่นี้จังได้กินคุณเดี๋ยวจะมาปินวัคซีนมาให้ใส่อันนี้บูมิซีนอันนี้ อืมบ,บรรยากาศคุณเปล่อยเชื่ออนี่เขาขี้ซอนเคร็จอาา้าวาชบงานเขา ววยันนี้กพอสั่งซื้อได้ดีนะวัวยังนิ่งพอยังรอเลยโอ้นะฮะเปยี่ยนวัเป็นจ้ะ นี่นีานะอย่านี้แหละอืมสีแยกนี่ทำมานี่นี่ท่นี้แหละกิงล็อกซีล็อกซซีนบมีซีนยังเลยเขาต้องเอาซีนสบุกินบุกินเนี่ยกินหมูเอาหมูะบ้าบ้าะอ๋อนะไรง

ต้องได้ขี่รถจักขอบคุณห้องจัลนครจัดมากโอ้โหบ้านห้าบุญบ้านห้าบุญได้เฮ็ดขายเนาะนั่นเนาะอือได้เฮ็ดขายเขามาขึ้นโน่น มีสดสดๆนะต้องงดถึงบอกว่าให้งดถึงเนื้อสีส่ง้วงสี่งข่อยไงเี๋ยเราเล่าาีตัวนี่ไๆไขมันติดเนื้อนักหนาสิบมีไขมันให้กินพับ <laughs> ให้กินหญ้า <laughs> ให้กินยาให้กินปลาจะต้องกินไขมันดีเข้าไปเป็นไขมัน มันดีพวกอยู่ในปลาแซลมอนอยู่ในน้ำมันประกอกจัเยนือหมอังตั न, ้งันแดงาอีกอันเป็นห่วก็แนะอัวแก้ะ ก็งูแล้วตอนนั้นเขาจะเริมตอนนั้นท่านจะดูสัญญกณแตเขาเป็นอะนี่แหละนี่อันนี้มีกลิ่เลเนี่ยเขามักงก็เข้าอย่างก็เขามากเขายังกินหอเขาแต่งอะไคือสับปะอ่ออกลักนกับกเจ้ากเจ้าเราเป็นก็กินมากแตปาเป็น้า เรื่องห่างแบบนี้ไปหาเตาหัวไปมู่นแวทมาทาง้ครับอันนี้ก็ได้ทางบ้านเหาก็ได้ไปนู่นเลยอะทางวงเวียนก็ได้ลอยสามโลอันนี้ทางแยกลอยสามโลก็คือเข้าไปแล้วัยากรถจักรเข้าไปได้รถตู้ไปไว้ตัวนี้เอาไปนี่นะไปนี่ไปนี่ห้างหลีกเลยที กระคาง嘛มั่งแหม่กระขางก็ทางนี้ปลากลายก็ทางนี้มั่งแม่เลยมังแม่แต่เบอร์ว่าดีวะทางยังมืดจ่างอะไรแล้วเมื่อกี้ตุ <c oughs> ม้ม <c oughs> ไปถึกตัวตัวเรื่องทางนี่นยรถตู้สตาร์เล็กเออรถหว่วงไปได้รถตู้พกบุกไม่ใหม่ไปได้สบายสิไปได้เรื่องไปได้ฮักยันหัวท่ำม,มหมดเลยคุณทาง นายเขานอยเขาปดแซบบเดียวนะปบเยวใ้ใจหรก็มาเขาอ่าคอจอดขายเรื่องเนยับพ่อแป๊บเดียวดีงเมืองจ้ะแต่ว่าเบารถันาที่ได้คตีสมองตายยเบาไว้คตีสมองนึงนะสั่งไปนึงเพาะนัไ่ไปนั่งข้างหลังเลยคอยมุนเบาเบารถคอยเจ็บกลัวติง ตัวนี้นะไปเก๋งวันน้เขาจะมัวเข้าไปใด่กุมุ่ยได้บ่อรดตัวนี้ตายเลยไปคนดานเลยนั่นเลยโอ้อืมอ๋อได้กินตุกได้ได้กินหอมได้นั่นเอง